สวัสดีค่ะ ให้ทายว่าคืออะไรค่ะ นี่รูปร่างอย่างนี้เลยเพื่อนๆ เดี๋ยวลอง นี่แบบนี้ ซื้อออนไลน์มานะคะ แต่ไม่อยากให้ดูยี่ห้อ นี่ค่ะ นี่เลย เป็นขนมทานเล่นนะ แบบผลเป็นผลไม้ คำตอบก็คือ ลำไยค่ะ ลำไยสอดไส้สตรอเบอรี่ เนี่ยค่ะ ลำไยสอดไส้สตรอเบอรี่ค่ะ ฟรีซดายค่ะ แปดสิบบาทค่ะ มีประมาณสามสิบกว่าเม็ด แพงนิดนึง ถอนหายใจ <sighs> เนี่ยค่ะ ลักษณะเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างนี้ ถามหน่อยเถอะพี่ ชอบไหม ชอบไหม ประมาณนี้ค่ะ <laughs> รถเอียง ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาทานกัน เดี๋ยวให้คนข้างๆทาน ทานไหมคะ ยังค่ะ กำลังยุ่งงาน อ่ะ กรอบอย่างนี้เลยค่ะ แต่ข้างในน้อยมาก แปดสิบบาทน้อยมากค่ะ นี่ทานไป สามสี่ เม็ดนะคะ เมื่อกี้รวมเป็นห้าเม็ด แล้วก็นี่ น้อยมากค่ะ แปดสิบบาท ไม่เกี่ยงเรื่องราคาค่ะ แต่เกี่ยงเรื่องคุณภาพแล้วก็ปริมาณเนี่ย <laughs> ให้ปริมาณน้อยมาก แต่ไม่เป็นไรค่ะ เอาไว้ทานเล่น ถือว่าเป็นประสบการณ์ในการซื้อของออนไลน์นะคะ มาทานด้วยกันนะคะ ลำไยฟรีจ่าย แสงมันจะวิบวับวิบวับหน่อย ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ